สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ 2567 นะคะ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ พี่น้องปองปายทุกท่านนะคะ มีความสุขเนาะ ความสดชื่น ราบรื่นสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดปีนะคะ โชคดีตลอดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ บุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่นะคะ ที่วัดล่าวัดศรีมงคลนะคะ ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
สวดมนต์แปลเหรอ วัดศรีมงคลกำลังเตรียมผ้าเพนนะคะ ถวายพระเนาะ คนไม่เยอะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เยอะแล้ว อันนี้อาหารนะคะ โรงครัวเนาะ โรงทาน อาหารเพล อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ พี่น้องปองปายอาหารถวาย
โชคดีปีใหม่เด้อ
โชคดีปีใหม่ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 1 เดือน 1 2024 เด้อ
วันที่ 1 จ้า สวัสดีปีใหม่ นำเบอร์ 1 ค่ะ มาที่ 1 บ่ไปไส ไม่ทำอะไร ไม่ไปไหน ถ้าไม่ได้ไปวัด วัดต้องเป็นอันดับแรกที่เราออกจากบ้าน จังหวะ วันที่ 1 ไป ไม่ออกจากบ้านไปไหน นอกจากไปวัดก่อน ไทยเพื่อน วัดต้องมาก่อนนะจ๊ะ วัดมาที่ 1 เนาะ อันนี้อาหารนะจ๊ะ ถวายเพลเนาะ เข้าไปในวัดด้วยกันนะจ๊ะ ตักบาตรยาย ยังไม่สวด ยังไม่ถวาย ไปค่ะ เข้าวัดค่ะ นั่งข้างในนะเพื่อนเจ๊เพื่อนเนี่ย
อันนี้คือศาลาการเปรียญนะคะ บรรยากาศภายในเนาะ ปีใหม่นะคะ ปีใหม่สากลคนจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปีใหม่ไทยนะคะ คนจะเต็มเลยค่ะ ทางตรงที่เราเดินผ่านมานี่นั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ข้างนอกก็เบียดเสียดเยียดยัดกันเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นประเพณีเนาะ มาแล้วก็หาที่นั่งได้เลยค่ะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเนาะ บรรยากาศชมกันไปเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นผู้หญิงแถวหลัง ค่ะ จัดไปเลย หลังน้อง อ๋อ พระจะเดิน
สำหรับ บุญปีใหม่นะคะ วันนี้มีพระสี่รูปนะคะ ก็ปกติจะตั้งโต๊ะบิณฑบาตเนาะแต่ว่า เห็นว่าคนน้อยนะคะ พระท่านก็เลยจะเดินเอานะคะ แต่เดินในศาลานะคะ ทำเป็นสองแถวเนาะเป็นรูปตัวยูค่ะ
ที่พึ่งทาง
คนอาจจะไม่เยอะ แต่จริงๆแล้วพอตอนตักบาตรคนเยอะนะคะ วันนี้ขอทำคลิปแค่สั้นๆนะคะ ก็ 5 นาทีนะคะ เพราะว่าพิธียังไม่เริ่มนะคะ อีกกล้องหนึ่งจะเป็นการ ประกอบพิธีเนาะ
ต่อไปจะเป็นพิธีทางศาสนานะคะ
ตอนนี้ก็เตรียมการนะคะทำพิธีทางศาสนานะคะ ซึ่งก็ ถือว่า ไม่ได้ทำแบบปุ๊บปั๊บนะคะ เราก็จับเวลา <laughs> ก็ค่อยๆทำไปนะคะ เตรียมการก่อนเนาะ ชมกันไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเนาะ ขอให้โชคดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ
จิตเตรียมใจเตรียมวาจา
ชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ อาจจะ ไม่ได้ขยายมากมายนะคะ ตอนคลิปนี้ดูด้านหน้าให้เยอะๆไปก่อนนะคะ คลิปต่อไปก็จะมีด้านหลังแล้วก็มี บรรยากาศอีก หนึ่งมุมมองนะคะ ซึ่งต่างแดนเขาทำอะไรกันบ้าง ก็ให้ชมกันนะคะ
พญาอนันตนาคราช เจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่คงคาเจ้าแม่ธรณี และก็เตรียมทำใจจิตมั่น จะเอ่ยชื่อเอ่ยนามตนเองก็ได้ว่า มื้อนี้ผู้ข้า
มาถึงตอนนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ โชคดีปีใหม่ ทุกท่านนะคะร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ
ขออนุญาต